Necromancer สาย Strength ตอนที่ 53 ไม่คิดเลยว่านายจะยังจำฉันได้ ผิดคาดเลยนะเนี่ย แน่นอนสิว่าฉันจะต้องจำเธอได้ พี่สาวฮัวซี พี่สาวฮัวซีช่วยปล่อยเพื่อนของฉันไปแล้วพวกเราค่อยมาคุยกันเองดีไหม คิดว่าแบบนั้นมันจะเป็นไปได้หรือยังไงกัน นายโง่หรือว่าฉันโง่กันแน่ ฉันขอยอมรับเลยว่านายน่ะน่าประทับใจมากคราวที่แล้วที่นายสามารถช่วยนักเรียนเหล่านั้นหนีออกมาได้ แล้วคราวนี้คิดจะหนียังไงดีล่ะ หนีงั้นเหรอ ความแข็งแกร่งของฉันเพิ่มขึ้นมากกว่าก่อนนะตั้งหลายเท่า ไม่ต้องพูดถึงผลของการขโมยยาฟื้นฟูสุขภาพชั้นดี ที่ยังไม่หมดผลของมันอีกด้วย หากนายคิดจะสู้ฉันขอแนะนำให้นายคิดดีๆก่อน ชื่อฮัวซีอาชีพ assassin เลเวล 37 ระดับสูง ระดับสูงเลยอย่างนั้นเหรอ นี่เธอแสดงสถิติของเธอให้ฉันดู เพราะว่าจุดประสงค์อะไรกันนะ ฉันจะไปเอาชนะได้ยังไงกัน ถึงฉันจะกินยาฟื้นฟูดีๆเพิ่มอีกสัก10 เม็ด ฉันก็ยังไม่มีโอกาสเลย ยอมแพ้แล้วอย่างนั้นเหรอ ตราบใดที่นายยอมทำตามที่ฉันพูด และเชื่อฟังฉันอย่างดีๆ ฉันก็อาจจะลืมเรื่องราวเก่าๆได้นะ เช่นนั้นก็ดีดูเหมือนว่าฉันจะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยอมรับชะตากรรมของฉัน แต่ฉันอยากรู้จริงๆว่าเหตุใดใบซือถึงต้องใช้เวลาขนาดนี้ ถึงขั้นทำลาย dungeon ระดับดี เพียงเพื่อจับคนอย่างฉัน ซึ่งเป็นผู้เล่นที่อยู่ในระดับเริ่มต้นเท่านั้น มันคุ้มจริงๆงั้นเหรอ นี่เชียวอยู่นายน่ะไม่ใช่ผู้เล่นระดับเริ่มต้นธรรมดานะ นักเวทที่อยู่ในระดับเริ่มต้น สามารถเอาชนะผู้คนที่อยู่ในระดับกลางได้ นายคิดว่าอย่างนั้นจริงๆงั้นเหรอ หากนายได้เห็นวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ของใบซือแล้วล่ะก็ นายจะเข้าร่วมกับพวกเราโดยไม่ลังเล ความคลั่งไคล้แบบนี้ฉันเคยเห็นมันก็แค่มอน ที่มาจากอาณาจักรเครื่องจักรก็เท่านั้น ราชินีเครื่องจักร ราชินีเครื่องจักรออกมาเดี๋ยวนี้นะ ถ้าเธอไม่ออกมาฉันตายแน่ ไปกันเถอะ ฉันแสดงให้นายเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของใบซือ ลุยกันเถอะ ถ้านายอยากสู้นะฉันจะหักแขนและขาของนาย แล้วลากนายกลับไปด้วย อย่าคิดเชียวล่ะ ดูเหมือนว่านายจะค่อนข้างเป็นที่นิยมกับสาวๆเลยนะ โจ นี่เธอ หากฉันสามารถซ้อนทับมังกรคำรามฟาดฟันได้อีกเป็นร้อยครั้งหรือว่าพันครั้ง บางทีฉันอาจจะมีโอกาสที่เอาชนะยายนี่ได้ จัดการไปได้ข้างหนึ่งแล้วลุยกันต่อดีกว่า นี่พี่สาว เอาแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง ปล่อยที่เหลือไว้เถอะ ฮะ ขอฉันคิดดูก่อนนะ พลังป้องกันของฉันไม่มีประโยชน์อะไรต่อเธอเลย เธอเคลื่อนไหวไวมากจนฉันตอบสนองไม่ได้เลย ทำไมนายถึงต้องทำให้ทุกอย่างมันยากขนาดนี้ด้วยล่ะ มีพลังบางอย่างอยู่ในโลงศพนี้ที่กำลังยับยั้งฉันเอาไว้ แบบนี้แย่แน่ รีบนอนพักซะเถอะนะ เมื่อนายตื่นขึ้นเราจะไปถึงจุดหมายแล้ว วางเชียวอยู่โล่งเดี๋ยวนี้ นี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน เปลวเพลิงบนโล่ของเธอคือเปลวเพลิงที่มาจากโลกใต้พิภพนี้อย่างนั้นเหรอ นี่มันเป็นไปไม่ได้ ฉันบอกว่าปล่อยเขาไปณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ เอาละครับผู้กล้าโล่ผงาดอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ น้องโล่สายวิทย์หรือจะเป็นน้องเมเปิลนะครับ <laughs> สายแท้งเหมือนกันเลยครับ เป็นโลดี้เหมือนกันด้วย ยังไงก็เดี๋ยวติดตามกันอีกทีตอนหน้านะครับ ส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ